สวัสดีครับกลับมาพบกับใครๆก็เข้าครัวครับวันนี้อาร์มมีเมนูยอดฮิตมาฝากกันอีกแล้วครับนั่นก็คือเมนูพิซซ่านั่นเองเรียกได้ว่าทานได้ทั้งเด็กและทั้งผู้ใหญ่เลยนะครับส่วนหน้าที่อาร์มกำลังจะทำวันนี้นะครับเป็นหน้าไส้กรอกรวมมิตรครับคนที่ชอบทานไส้กรอกนะครับก็สามารถใส่ไส้กรอกลงไปเยอะๆครับรวมไปถึงชีสนะครับนั่นก็คือมอสซาเรลล่าชีสที่ทุกคนชอบอยู่แล้วนะฮะเวลาหั่นพิซซ่านะครับเยิ้มๆยืดๆนะครับโอ้โหอร่อยเลยสำหรับส่วนผสมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเมนูพิซซ่าไส้กรอกมีอะไรบ้างครับ ส่วนผสมเมนูพิซซ่าหน้าไส้กรอกรวมมิตรนะครับอย่างแรกเลยก็คือพิซซ่าโดนะครับหรือแป้งโดที่สำหรับทำพิซซ่าอาร์มสอนไว้ที่เมนูพิซซ่าหน้าชีสไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเลยเข้าไปดูอัตราส่วนก็ได้นะครับ อย่างที่สองครับไส้กรอกวันนี้อาร์มเลือกใช้ไส้กรอกหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่ไส้กรอกพริกไทยดำนะครับคุณผู้ชมก็สามารถปรับเปลี่ยนตามความชอบได้เลยหาซื้อได้ง่ายครับร้านสะดวกซื้อหรือว่าในห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีนะครับ มอสซาเรลล่าชีสครับ ผักต่างๆวันนี้อาร์มเลือกใช้ หอมใหญ่นะครับมะเขือเทศรวมไปถึงพริกหวานนะครับสีเหลืองและก็สีเขียว เห็ดแชมปิญองครับหรือเห็ดกระดุมนั่นเองนะครับเราเลือกใช้เฉพาะตัวเนื้อเห็ดนะครับน้ำที่ แช่มาในกระป๋องเนี่ยเราจะเอาออกไปนะครับไม่ใช้นะครับ tomato paste หรือมะเขือเทศเข้มข้นนะครับอันนี้ก็จะทำให้ตัวซอสของเราเนี่ยมีความ อร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยรสชาติของตัวมะเขือเทศแล้วด้วยนะครับ ซอสมะเขือเทศ เกลือป่น พริกไทย ปาปริก้า และสุดท้ายออริกาโน่นะครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ครับ ครับเรามาเริ่มทำเมนูพิซซ่าหน้าไส้กรอกรวมมิตรกันดีกว่านะครับขั้นตอนแรกเราจะต้องมาเตรียมซอสพิซซ่าของเราก่อนนะครับเริ่มจากตัว เนื้อมะเขือเทศนะครับหรือว่ามะเขือเทศเข้มข้นเนี่ยฮะ ใส่ลงไปในชามผสมของเรา จากนั้นก็ตามด้วย ซอสมะเขือเทศนะครับ ซอสมะเขือเทศจะแตกต่างกับเนื้อมะเขือเทศเข้มข้นก็เพราะว่าซอสมะเขือเทศเนี่ยเขามีการปรุงรสชาติเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นเติมน้ำตาลเติมน้ำส้มสายชูอะไรอย่างนี้นะครับ เหมือนปรุงรสชาตินะฮะ รสชาติก็จะออก กลมกล่อมกว่านะครับเนื้อมะเขือเทศก็จะออกเปรี้ยวนะฮะเข้มข้นมากเลย จากนั้นเราก็เติมด้วยเกลือป่นนะครับ เล็กน้อย ตามด้วยปาปริก้า เล็กน้อยเหมือนกัน แล้วก็พริกไทยนะครับ อันนี้บดหยาบๆ จะได้หอมๆนะฮะ และสุดท้ายก็ ออริกาโน ก็เป็นเครื่องเทศนะครับ ที่คู่กับพิซซ่าอยู่แล้วนะฮะ ออริกาโน คนให้เข้ากันนะครับ ชิมนิดนึง อืม โอเค ใช้ได้เลยนะครับ เราก็จะพักซอสของเขาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราจะมาเตรียมเครื่องนะครับ หรือว่าหน้าพิซซ่าของเรานะครับ เริ่มจากผักก่อนดีกว่า จะได้เลือกเขียงน้อยนะครับ หั่นให้เป็นเส้นเล็กๆ อ่า แบบนี้ นะครับ สำหรับ พริกหวานเหลืองนะครับ ต่อไปก็เป็น พริกหวาน เขียวนะครับ โอเค พักไว้ ข้างๆกัน ต่อไปก็เป็นมะเขือเทศนะครับ ผ่าสี่ ชึบ แล้วก็หอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่แล้วก็ หั่นให้เป็นเส้นๆก็ได้ ชึบ เก็บ ทิ้ง โอเค แล้วก็เห็ดครับ เห็ดแชมปิญอง หรือว่าเห็ดกระดุมนี่เองนะครับ ใช้ หั่นขวาง ประมาณอันหนึ่ง โอเค เหลืออะไรอีก อ๋อ ไส้กรอก ไส้กรอกนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ จะหั่นเฉียงหรือว่าหั่นตามขวางก็ได้แล้วแต่เลย เนี่ยอาม เลือกให้ครบก่อน วันนี้อามมีหลายแบบเลยนะครับ ไส้กรอกชีส ไส้กรอกหมู ไส้กรอกไก่ ไส้กรอกที่มีพริกไทยนะครับ หรือว่าปรุงรส ด้วย โอเค หลายๆอย่าง หั่นตามขวางเลยแล้วกันนะครับ ง่ายดี ชุบ อืม ตามชอบเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ อีกอันหนึ่ง ปึ๊บ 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 อืม อันนี้น่ากินมาก แอบมีพริกอยู่ข้างในด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวอาร์มนะครับ จะเตรียมของเนี่ยให้ครบก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวขนมปังหรือหรือว่าแป้งพิซซ่ากันดีกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแป้งพิซซ่านะครับ อันนี้อาร์มทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะวิธีเช็ค เอานิ้วจิ้ม นะครับ แสดงว่าได้แล้ว ถ้าไม่ ถ้าไม่เด้งขึ้นมาแสดงว่าได้แล้วนะครับ โอเค เราจะมา รีดกัน กดให้แบนๆ อันนี้เราจะใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับใครที่มีอยู่ไม่มีพิมพ์วงกลมก็สามารถใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมได้นะครับ กดไป เราก็ใช้ อันนี้ช่วยด้วยนะฮะ ชึบ ไล่ฟองอากาศออกบางส่วน แล้วเราก็ นำแป้งมาใส่ พิมพ์ของเรานะครับ แล้วเราก็กด นะครับให้แป้งเนี่ยทั่วพิมพ์ของเราเลยนะครับ ตามรูปทรงที่พิมพ์เราเตรียมไว้เลย โอเค ตรงมุมนี้ต้อง ดันเข้าไปหน่อย จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ส้อม จิ้มฟองอากาศออกให้หมดนะครับ ให้ทั่วเลย โอเค ได้แล้ว กดมุมๆหน่อย โอเค ที่จริงพิซซ่าก็มีทรงนี้เหมือนกันเนาะทรงสี่เหลี่ยม โอเค จากนั้นแล้วก็ละเลงซอสลงไปเลยครับที่เราผสมไว้ เกลี่ย ให้ทั่วเลย ชึบ อีกช้อนหนึ่ง ชึบ อันนี้ก็เป็นซอสแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับซอสพิซซ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นซอสแดงแบบนี้แหละครับ ให้ทั่วๆแบบนี้ โอเค จากนั้นก็ มอสซาเรลล่าชีสนะครับเป็นกาวครับโรยก่อนเล็กน้อย โรยลงไปเยอะๆพอให้ทั่วๆก็พอแล้วเราก็ไส้กรอกเลยนะครับ กระจายเลย ที่เราหั่นไว้ทั้งหมด นี่ ใส่ลงไป อันนี้เป็นหน้าไส้กรอกรวมมิตรนะครับ เน้นไส้กรอก โอเค ทำกินเองนี่แหละครับ ใส่หน้าเยอะได้ ถ้าไปกินตามร้านก็เนี่ย มันก็จะไม่ได้แบบอย่างที่เราทำนะฮะ ต่อไปก็เป็นผักต่างๆครับ สีเขียว สีเหลือง นะครับ เห็ดแชมปิยอง หรือว่าเห็ดกระดุมนั่นเอง อามใช้ที่เป็นกระป๋องนะวันนี้ ใช้ง่าย เปิดฝาหั่นใช้ได้เลย แล้วก็หอมใหญ่ครับ อันนี้ก็จะทำให้พิซซ่าของเรานี่ออกหวานๆนะฮะ เพราะว่าหอมใหญ่นี้มันก็จะออกรสชาติหวานๆอยู่แล้ว สุดท้ายมะเขือเทศครับ สีสันสวยงาม ปึ๊บ อ่า แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับ มอสซาเรลล่าชีสของเราโรยลงไปเยอะๆเลยตรงนี้ อืม โรยแบบไม่ให้เห็นไส้กรอกเลยนะครับ โอเค พอประมาณ ให้ทั่ว โอเค จากนั้นนะครับก็เข้าเตาอบนะครับที่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ลองดูก่อนเพราะว่าบางทีเตาที่บ้านไม่เท่ากันนะครับ ลองดูเตาอบใหญ่เตาอบเล็กนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ พอ สิบห้า ปุ๊บ ลองดูก่อนนะครับ ถ้าได้ที่แล้วก็คือได้เลย ถ้าไม่ได้ก็ต่ออีกประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มเอาไปเข้าเตาอบก่อนแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับ ตอนนี้นะครับ พิซซ่าหน้าไส้กรอกรวมมิตรของเรานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันดีกว่านะครับ อาร์มจะหั่นประมาณ สี่ชิ้นแล้วกันนะครับ เป็นชิ้นใหญ่ๆ อืม แน่นมากนะครับ อุ๊ย หอมมากเลยอ่ะ พริกหยวกก็หอมนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ พริกหวาน ไม่ใช่พริกหยวก ชุบ นี่ จิ้มเข้าไป ขอขยับ ชึบ ชึบ อืม ขาดละ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ พิซซ่าหน้าไส้กรอกรวมมิตรนะครับที่มีไส้กรอกหลากหลายเลยนะครับรวมไปถึงแน่นเครื่องมากๆเลยนะครับมีทั้งเห็ดนะครับมีทั้งผักต่างๆด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบทานไส้กรอกอยู่แล้วก็อย่าพลาดนะครับเมนูพิซซ่าหน้าไส้กรอกรวมมิตรของอาร์ม หน้านี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนผสมนะครับได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot t v นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ